สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
เอาละครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าวงแหวนอวกาศนะซึ่งว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไม่ วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลากิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สอง เมษายนนะครับ ก็ราวๆ ห้าหก วันนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ โอเค เรามาดูกันเลยว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ โอกาสออกของกิจกรรมนี้นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มหนึ่งครั้งคุณมีโอกาสได้รับของรางวัลดังนี้เลยทุกคน แล้วก็นะครับของรางวัลที่เราต้องใช้แลกเนี่ยจะต้องใช้ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ เจ็ดสิบสาม นั่นเองนะครับ โดยของรางวัลที่เราต้องใช้สุ่มเนี่ยก็คือของที่ต้องใช้สุ่มก็ต้องใช้เป็นคัมภีร์พิเศษทั้งเท่านั้นนะครับ ซึ่งคัมภีร์พิเศษจะสามารถหาได้จากการที่เราต้องเอาคูปองไปแลกได้นะครับ ไม่สามารถที่จะใช้คัมภีร์ขั้นสูงในการสุ่มได้นั่นเองนะครับ โอเค เรามาสรุปกันเลยนะครับ สมมติคุณต้องการของรางวัลนะครับที่ต้องใช้ทั้งหมด ห้า อันแรกนะครับ ต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คัมภีร์เอ้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คูปองนั่นเองนะครับ ต่อไปต้องการ skin นะครับที่ต้องใช้ทั้งหมด สิบเจ็ด อันแรก ต้องใช้ทั้งหมด หกร้อยยี่สิบห้า คัมภีร์ เฮ้ย หกร้อยยี่สิบห้า คูปองนะครับ ต่อไปต้องการ skin นะครับที่ต้องใช้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด อันแรกนะครับ ต้องใช้ทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คัมภีร์ คูปองแม่ย้อย ต่อไปต้องการกรอบโปรไฟล์นะครับ ต้องใช้ทั้งหมด สองพันหกร้อย คูปองนั่นเองนะครับ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าที่ผมคิดเนี่ย คือคุณสุ่มหนึ่งครั้ง แล้วคุณได้นะครับ ไออวกาศแค่หนึ่งอัน แต่ความจริงแล้วคุณสุ่มหนึ่งครั้ง คุณมีโอกาสได้อวกาศหลายอันนั่นเองนะครับ เรามาดูกันเลยว่าเราจะได้อะไรสำหรับการสุ่มหนึ่งครั้งของเรา ได้แค่อันเดียวเกลือมาทุกคน ถ้าถามผมว่าพี่ครับอะไรเงี้ย วงแหวนเวทเนี่ยน่าสุ่มหรือเปล่าครับพี่ บอกตรงๆเลยครับ ถ้าสมมติใครดูคลิปนี้ห้ามสุ่มเด็ดขาดนะ เพราะว่ากิจกรรมแบบเนี้ย อ่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มันเป็นการบีบบังคับให้เราใช้คูปองของเราในการสุ่มนะ ฉะนั้นมันจะแพงมากๆเลยทุกคน เพราะว่าไอ้วงแหวนอวกาศเนี่ยมันเคยมาในรูปแบบของวงแหวนอวกาศแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าใช้คัมภีร์ขั้นสูงในการสุ่มเนี่ยนะครับ ฉะนั้นถูกกว่านี้แน่นอน เพราะว่าคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยสามารถที่จะนะครับหาได้จาก Valor Pass นะครับ Valor Pass เนี่ยก็แจกแล้วเป็นร้อยอันนะครับ หรือว่ากิจกรรมแจกฟรีต่างๆของเจมแจกเยอะแยะมากมายทุกคนนะครับ ฉะนั้นรอกิจกรรมวงแหวนอวกาศที่ใช้คัมภีร์ขั้นสูงในการสุ่มคุ้มกว่านะครับ ฉะนั้นฉะนั้นก็อย่าสุ่มนั่นเองนะครับ ไม่คุ้มเลยกิจกรรมนี้ไม่คุ้มเลยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ กิจกรรมนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ากล่องของขวัญระดับ Ultimate ผมจะได้อะไรนะครับ ไปอยู่ไหนแล้วล่ะ อยู่ไหนแล้วล่ะ อยู่นี้หรือเปล่า เฮ้ย ผมอุตส่าห์แลกกล่อง Ultimate มาแล้วนะเว้ย มันอยู่ไหนมา หีบของขวัญนี่อะ ทุกคนอาจจะเจอแล้วก็ได้แต่ผมยังไม่เจอผม มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย กล่อง Ultimate ไงเจอแล้ว มาดูซิว่าถ้าได้แบบ Legend นี่คือดวงดีสุดๆละ แต่ว่าผมน่าจะได้ Heroic นะครับผม กูว่าแล้ว limited สีเขียว แม่งคนจะดวงรวยสวยช่วยไม่ได้แจกอย่างนี้อย่าแจกเถอะไป เฮ้ยอเมรี่ skin นี้ถือว่าสวยครับผมนี่อัตนอ Finance โอ้โห เท่อยู่ครับผม เท่อยู่เท่อยู่ประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แรกของเราจบกันบ้างนะครับ ก็ใกล้จะสิ้นเดือนกันแล้วนะครับผมโอ้ยถึงพอดีมา มาเลย มาเลยเอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์ warp เหมือนล็อกอะทุกคนจริง มันเหมือนล็อกให้ผมไม่ได้ต่อไปเนี่ยต่อไปใช่ไหมผมได้โทรโข่งโคตรจังไรในกิจกรรมแม่ง นิสัยนะนิสัยจริงๆกิจกรรมทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะครับคลิปที่แล้วยอดวิวประมาณหนึ่งร้อยวิวนะครับก็ขอบคุณทุกคน มากๆแล้วกันนะครับสำหรับการติดตามดูนะครับผมนี่วันนี้เราก็ทำการ stream ไปนะครับยอดวิวที่โอ้ย ยอดวิวเมื่อวานเนี่ยอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสามวิวขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสวัสดีคุณทาสการนะ skin เอ็กกี้ถ้าอัปเกรดใช้สองร้อยคูปองนะยังไม่รวมเหรียญทองนะโอ้ ก็แพงอยู่นะเนี่ยสวัสดีคุณคิโรคุงนะผมชิวๆนะสวัสดีคุณนินัทเนอผมได้แรน Heroic ผมได้อเมลี่ Heroic เนี่ยสวัสดีคุณอ้อยนะผมสวัสดีคอร์ดแน่แน่นอนนะผมสวัสดีคุณอาร์ทูเรียด้วยนะครับสวัสดีคุณซินเอ็นดีโอด้วยนะครับถ้าสมมติใครดูคลิปจบคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าสามหนึ่งสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะตอนนี้เป็นร้อนในพูดไม่ชัดขอไปด้วยแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย